ทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับ การเมืองฟันธงประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ แล้ว ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเริ่มต้นของเดือนธันวาคม เป็นเดือนมหามงคลนะครับผม แล้วก็เดือนอีกเดือนสุดท้ายก็จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ก็ปีนี้ก็ต้องถือว่าเป็นปีแห่งม็อบก็ได้นะครับ เพราะม็อบเนี่ย มีการ เคลื่อนไหวของเราประชาชนนิสิตนักศึกษานะครับ ตั้งแต่ต้นต้นปีนะครับ แล้วก็มาพักช่วงหนึ่งที่มีการเรื่องของโควิดระบาดนะครับทำให้หยุดไปหลายเดือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ทีพอเริ่มสถานการณ์โควิดคลี่คลาย แล้วก็มีการชุมนุมกันต่อเนื่อง มีการหลากหลาย มีการ พูดง่ายๆคือเราได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นใน ช่วงชีวิตเรา เราได้เห็นในวันนี้ในปีนี้พศนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีการชุมนุมมีการต่อเนื่องนะครับ มีการถกเถียงทางเป็นการความขัดแย้งทางความคิด อย่างที่ลงลึกลงลากอย่างมากมายนะครับผมตอนนี้จากเดิมที่กลุ่มเรียกร้องของคณะประชาชนกลุ่มนี้นะครับมาเรียกร้องในเรื่องของรัฐธรรมนูญบ้างนะครับ ในเรื่องของความไม่เท่าเทียมความต่างๆบ้าง หลังๆก็เพิ่มเพดานจนทุกวันนี้กลายเป็นทะลุเพดานไปแล้ว ขนาดคุณโตโต้นะครับที่เป็นหัวหน้ากาดบอกว่า แม้กระทั่งนายกลาออกวันนี้ ม็อบก็ยังไม่จบ หมายถึงว่าม็อบเนี่ยคือทะลุเพดานเพดานของเขาก็คือมุ่งไปสู่การแก้ไขระบบโครงสร้างทั้งหมด คือม็อบเหล่านี้จะมองว่าโครงสร้างทั้งหมดเหล่านี้มันต้องเกิดการเขย่าต้องมีการปรับเปลี่ยนต้องเขาที่เขาที่เขาใช้คำว่าปฏิรูปนะครับ ไม่ใช่การปฏิวัตินะครับ คือการปฏิรูปคือการทำให้ดีขึ้น แต่เจตจำนงของเขาเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสิ่งที่ทางสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นแสดงออกก็อาจจะมีการ ดูการดุดันไปบ้างนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นความเข้าใจของเด็ก ที่ยังอยู่ในวัยที่เลือดร้อนนะครับ ซึ่งการชุมนุมที่ผ่านมานะครับ ก็มีทั้งคนเห็นด้วย สนับสนุนและมีคนทั้งไม่เห็นด้วยนะครับ ยิ่งพอไปแตะในเรื่องของสถาบันสูงสุดนะครับของชาตินะครับ ก็เกิดความคิดแตกแยกกันหลายฝ่ายนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ ที่มีการดีเบตกันที่เป็นเรื่องที่ดุเดือดมีการพูดถึงกันในโซเชียลเยอะๆนะครับ ก็คือการดีเบตของอาจารย์อานนท์นะครับ ที่เป็นอาจารย์จากนิด้านะครับ ซึ่งเป็นผอ.สำนักโพลของนิด้าโพลมาก่อนนะครับ แล้วก็ลาออกไปนะครับ ก็มีที่ได้ไปดีเบตในรายการของคุณจอมขวัญนะครับ ก็คืออาจารย์อานนท์กับ คุณลุงนะครับ ที่ว่า คู่นี้ก็ทำให้ คือชื่อชั้นอาจจะคนละขนาดนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจารย์อานนท์ก็เป็นถึงด็อกเตอร์นะครับ จบปริญญาเอกนะครับ ขณะที่คุณลุงก็ยังเป็นนักศึกษานะครับ ซึ่งก็และอาจจะทำการบ้านมาอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับกลายเป็นคุณอนันต์ถูกอาจารย์อานนท์สอนมวยไปนะครับ ซึ่งก็ถูกหลายฝ่ายก็มองว่า งานนี้ไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อนะครับ จริงๆมันต้องเป็นคนอาจารย์อานนท์กับ คุณอานนท์นำพาหรือเปล่า หรือเป็นอาจารย์อานนท์กับอาจารย์ปิยบุตรไหมอาจารย์เจตอะไรอย่างเงี้ย ที่ว่า มันเข้าเนื้อเข้าเนื้อมันสมน้ำสมเนื้อกันในการไอ้นั่นเพราะฉะนั้นรายการจะออกมาสนุกแล้วคนดูก็จะได้ความรู้ด้วยนะครับได้ประโยชน์ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็คือผ่านไปแล้วนะครับก็ต้องดูว่าติดตามว่าจะมีการดีเบตในคู่ต่อไปยังไงบ้างนะครับส่วนการเคลื่อนไหวของม็อบในรอบเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังมีการเคลื่อนไหวที่คึกคึกคึกคลื้นนะครับมีการนำสัญลักษณ์ต่างๆเช่นน้องเป็ดเหลืองนะครับในการเดี๋ยวนี้กลายเป็น โลโก้ ของม็อบไปแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆคือเป็ดเหลืองเนี่ยคือคนคิดนี่ต้องถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือเหมือนว่าเป็ดน้อยดูน่ารักแต่ว่าหาญกล้าที่จะต่อสู้กับอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะครับก็คืออำนาจความยุติธรรมต่างๆนะครับก็คือเป็นเชิงสัญลักษณ์ของเขาแล้วตอนนี้ก็มีการนำไปด้วยนะครับเป็นเป็ดน้อยสู้กับไดโนเสาร์อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับแต่เมื่อวานนี้ก็มีการไปชุมนุมกันอีกแล้วครับก็ที่ราชสิบเอ็ดนะครับโดยการทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ มองว่า มันเป็นทหารนะครับเป็นหน่วยทหารที่ เป็นหน่วยทหารที่ มีกำลังหลักในการปฏิวัติรัฐประหารในทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือไปการไปการไปการไปแสดงเจตจำนงนะครับเป็นว่าบอกทหารเหล่านั้นว่าอย่าให้มีการปฏิวัติเกิดขึ้นอีกนะอะไรอย่างเงี้ยก็การชุมนุมก็ค่อนข้างเป็นไปอย่างค่อนข้างในแพทเทิร์นแบบเดิมๆนะครับก็คือมีการรวมพลจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เคลื่อนพลไปยังจุดหนึ่งนะครับพอไปถึงปั๊บก็มีการประกาศชัยชนะนะครับมีการอ่าแล้วก็มีการคือเป็นการการประกาศชนะเนี่ยต้องเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคือเป็นเขาเรียกเป็นการสะสมชนะ สะสมไปเรื่อยๆปลุกเร้าความฮึกเหิมของ ผู้ชนผู้คนที่มาร่วมม็อบไปเรื่อยๆนะครับก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ในการทำม็อบอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามเพราะว่าอย่างวันนี้นะครับก็มีการนัดหมายกันเหมือนกันว่า หลายกลุ่มก็มีการอาจจะแตกแยกกันไปไม่ใช่คณะใหญ่ก็มีการว่า <coughs> ระบุว่าอาจจะไปมีการไปเยี่ยมพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าหรือจะไปเยี่ยมพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าสองพรรคเนี่ยในทางการเมืองก็เป็น ปัจจัยหลักนะครับคือถ้าสองพรรคนี้ไม่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ ก็ต้องล่มสลายไปนะครับก็ต้องก็ต้องแย่ไปนะครับผมก็ต้องอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันก็เป็นการไปกดดันของพรรคนี้แต่ความเป็นเป็นไม่ได้ค่อนข้างยากนะครับที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยที่จะหักหลังพรรคพลังประชารัฐนะครับส่วนอีกหมุดหมายหนึ่งก็คือวันที่สองนะครับ ธันวาคมนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็นัดตัดสินคดีของนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องบ้านพักนะครับที่อยู่บ้านพักซึ่งตอนนี้ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าโอกาสที่นายกจะ ถูกตัดสินว่ามีความผิดค่อนข้างยากนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่านายกจะมีความผิดไม่ผิดเพราะตอนนี้ประเด็นมันเลย ธงเลยกรอบไปแล้วมากมายนะครับ คือไม่ว่านายกจะอยู่ไม่อยู่ตอนนี้ ก็ม็อบก็คงไม่หยุดนะครับเพราะว่าเขามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นสูงกว่านั้นนะครับแต่ว่าการที่นายกลาออกเนี่ยก็อาจจะเป็นการเจาะรูระบายเป็นการเพิ่มบรรยากาศของการสมานฉันท์การปรองดองขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่านายกก็ยืนยันว่าไม่ที่ผ่านมาไม่ทำอะไรผิดนะครับแล้วว่า ยังมีคนอีกหลายคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังต้องการให้นายกบริหารบ้านเมืองต่อไปนะครับซึ่งก็ขัดตรงนี้ขัดแย้งกันระหว่างการ ของเจตจำนงของผู้ชุมนุมที่ว่านายกก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งในองค์องค์คาพยพที่ทำให้เกิดบ้านเมืองเป็นแบบนี้นะครับก็คือเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการลื้อมีการปรับนะครับนายกการนายกไล่ออกก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเจาะรูระบายได้นะครับทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับแต่ว่าต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ อีกวันหนึ่งก็คือวันที่ศาลรัฐธรรมนูญก็น่าจะมีผลอะไรตามมาเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามการชุมนุมของคณะราษฎรที่ผ่านมานะครับก็เหมือนกับค่อนข้างจะ หมดมุกแล้วเหมือนกันก็คือคล้ายๆว่า นัดหมายกันที่หนึ่งเคลื่อนไหวไปที่หนึ่งแล้วประกาศชนะแล้วก็จบกลับบ้านแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมยังไม่เกิดขึ้นนะครับมีแต่จะถูกดำเนินคดีไปเรื่อยๆในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งหกและหนึ่งหนึ่งสองนะครับต้องจับตาดูว่า ทางหัวสมองของม็อบนะครับอานนท์นำพาจะแก้เกมยังไงนะครับจะมีการ ปลุกเร้าหรือว่าจะมีไม้เด็ดตอนไหนยังไงต่อไปในอนาคตนะครับต้องติดตาม ติดตามการเมืองฟันธงได้ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น